สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาดูวิธีการใส่นะฮะ นี่คือสินค้า ที่เราจะนำมาเปลี่ยนนะครับ ก็อุปกรณ์ก็จะมีตามนี้ มีด้านหนึ่งเป็นกุญแจ ด้านหนึ่งเป็นมือจับล็อก นะครับ แล้วก็ ในถุงก็จะมีตัวจมูกรับล็อกให้มา1ตัว กุญแจ2ดอก สกรูยึดจมูกรับล็อก นะครับ สินค้าตัวนี้ หาซื้อได้ก็ จะตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ ตอนนี้เรามาเปลี่ยน มือจับล็อก กับกุญแจยี่ห้อ 444 นะฮะ ขั้นแรกเราถอดตัวเก่าออกมาก่อน นะครับ พอเราถอดตัวเก่ามาปุ๊บ เราก็มาดูที่ด้านตัวล็อก ตัวล็อกเนี่ยตะขอเนี่ยมันอยู่คนละข้างกับที่เราจะใช้ เราสามารถสับตะขอได้โดยการคลายสกรูตัวนี้ นะครับ คลายที่สกรูตัวนี้นะครับ แล้วก็สับตรงนี้เปลี่ยนเลยนะครับ สับด้านเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ เพจตรงนี้ลงไป นะฮะ แล้วก็ขันสกรูเข้าไป โอเค เรียบร้อยแล้ว ย้ายตัวตะขอเสร็จปุ๊บ เราก็นำมาใส่เลยครับ ใส่ตัวล็อกเข้าไปนะฮะ เบ้าตัวนี้จะพอดีเลย เสร็จแล้วก็เอาตัวกุญแจประกบอีกด้านหนึ่ง นะครับ แล้วก็ขันน็อตเลยครับ จะขันด้านบนด้านล่างก่อนก็ได้นะครับ ขันไปพอตึงๆมือ ยังไม่ต้องแน่น เสร็จแล้วก็มาขันด้านบน นะครับ ผู้หญิงก็ทำได้ครับ ผู้ชายก็คล่องหน่อย เรียบร้อยครับ โอเค